ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ทางวัด ท่าตะโกครับ วัดหลวงพ่อรวย นะครับเขาบอกว่ามีที่จอดรถ เดี๋ยวนะครับผมจะเข้าไปด้านนี้ผมจะเข้าไปได้ไหม ก็ ดูไปด้วยกันครับ รถนี่ไม่ได้นำเข้าที่วัดเขาให้ จอดข้างวัดเห็น คนที่เคยมาเขาบอกว่าจะมี รถ นั่งเข้าไปในวัดอีกทีหนึ่ง ก็มาเห็น ตอนนี้เห็นไกลๆแล้วครับ ใหญ่ รถก็มุ่งหน้าสู่เข้ามา บริเวณวัดเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวดูนะครับว่า ข้างในวัดเป็นยังไง เนี่ยเขามีรถ ขับเข้าไปในวัด ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ทำที่จอดรถไว้กว้างมาก วัดตะโกหรือวัดหลวงพ่อรวยครับ เนี่ยเขาจะมีรถแบบนี้ ครับนำส่งเข้าไปในวัดอีกทีหนึ่ง ขนาดนี่ผมมาตอนเช้าตอนนี้2 โมงเช้านะครับ คนก็เริ่มเยอะแล้ว